รู้สึกหนาๆตึงๆแล้วนะคะ ยาชาที่ใส่ให้เป็นของเกาหลีนะคะ เอาไว้ทำหัตถการเช่นโบท็อกซ์ เสริมจมูก ร้อยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นมานานหรือยังจ๊ะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว กี่เดือนแล้วคะ
อืมประมาณแปด
แปดเดือน
ใช่
เก่งมากๆเลย ตั้งแต่ตอนท้องอะเหรอคะ
ใช่ค่ะประมาณ ไม่ไปอ่ะ
อ่า พี่ขอเช็คหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมคะ
อันนี้นิดหนึ่ง
เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บถึงนี่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
นิดนึงนะคะ โอเค เราจะมาตัดกันแล้วนะคะ พิงไปได้เลยค่ะ ใจเย็นๆไม่ต้องเกร็งนะคะ ไม่ต้องกลัว ถ้าเจ็บแล้วบอก เดี๋ยวพี่หยุดให้ทันทีเลยค่ะ
จะยาก
<laughs> มันบ่เจ็บดอกอะติ โอเค พี่ตัดแล้วนะจ๊ะ สู้ๆนะคะ อันนี้พี่ตัดข้างนี้ให้ก่อนนะ อืม อันนี้ก็ทิ่มเหมือนกัน อืม อันนี้ไปลาวตอนไหนคะ
ประมาณเดือนหน้าค่ะ
เดือนหน้า โอ้ เตรียมตัวก่อนดีจัง ขายถั่วได้เยอะไหมคะ นิดนึงนะคะ ทานข้าวมาหรือยังจ๊ะ
หนูยังไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าหรือไม่ได้กินข้าวเที่ยงคะ
ข้าวเช้า
ข้าวเช้า ไหวไหมคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ คราวนี้น้องพิงไปข้างหลังให้พี่หน่อยจ้า โอเค เก่งมากค่ะ พี่จะพยายามทำค่อยๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่ได้เลยนะคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เจ็บมากแล้วใช่ไหม ปวดมากเลยเหรอคะ กลัวไหม เสร็จแล้ว เก่งมากมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ที่ทิ่มน้องอยู่นะคะ โอเค